สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับงานมาตักท่อขึ้นครับนี่ นี่ โอ้นี่ ขวางทางน้ำครับนี่ ไม่มีรถแยกเนาะ นี่ดูนี่ รถแยก เออ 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 มีรถแยก นี่รถแยกเราก็มี <laughs> ถ้าเป็นรถตัวเองหรั่งเกรดเดอร์คงไม่กล้าทำแบบนี้ครับ <laughs> รถตัวเองคงไม่กล้าทำแบบนี้หรอก ก็เบาๆครับ ไม่ถือว่าโหดเกินไปแค่นี้เนาะ เลี่ยงไม่ได้ครับนี่ ขาดไหม ขาดไหม นี่หลุดแล้ว งัดทางงัดทางงัดทางงัด นี่ขาดครึ่งเลย งัดทางงัดทางงัดทางงัด โอ้ไม่ขาด เอา เอาฟังอีกทีหนึ่ง ไม่ราม่านะเพื่อนๆ <laughs> อย่าบอกว่าขับโหดนะ ไม่โหดหรอกครับแค่นี้ นี่ไม่โหดหรอกแค่นี้ ทำไงได้เนาะเราต้องเปิดทางน้ำเนาะ เราไม่มีรถแยกเนาะ งัดทางงัด งัดทางงัด เออสนั่นหวั่นไหว โอ้ ไอ้ ที่ตมตรงนี้มันบัง บังภูมิทัศน์เนาะ นี่ เอาชัดหรือยัง <laughs> ชัดหรือยัง เออมีแต่ปูนเลย มีเวลาทุบทุบหิน นี่ทุบหินทุบเหล็กเอาเหล็กไป ได้ค่าข้าวนี่เออได้ค่ากับข้าวเลยนี่ ถ้ามีเวลานี่ขาดยังขาดแล้ว ขาดแล้วขึ้นไหม ขึ้นแล้ว โอ้มาทั้งยวงเลย มาทั้งยวงเลยครับเพื่อนๆเออเออเออ เอาทั้งยวงกับทั้งยวงแหละ เออ ทำไงครับนี่ ทำไงทำไงขาดไหมขาดแล้วครับนี่ขาดแล้ว เอาไว้ตรงนี้แหละครับ หน้าแรงเห็นเขาว่าหน้าแรงจะมาซ่อมเอานี่ หน้าแรงค่อยมาเอาขึ้นเนาะ ไงเนาะนี่ โอ้ดินคันคลองแตกครับนี่ ดึงแรงไม่ได้ครับนี่เห็นไหมนี่รอยดินคันคลองแตกครับนี่ เดี๋ยวแมคโครลงไปอยู่ข้างล่างอีก ยุ่งเลยครับนี่ ดึงเมื่อกี้ดินคันคลองแตกเลยครับนี่ โอ้เดี๋ยวได้ไปอยู่ข้างล่างคลองอีก <laughs> งานเข้างานเข้า งานเข้าอีก แคบครับนี่แคบ มีแต่ต้นยูคาเนาะข้างหลังเนาะ จะสวิงก็เสียวต้นยูคาเนาะ จังใด นี่มีแต่ขี้ตมเลยครับนี่ เปิดทางน้ำให้มาทางนี้หน่อยครับ ไปเสาะทางนู้นหมด ทางนู้น เกือบขาดแล้วครับถนน ฝั่งนู้น ให้มาเสาะฝั่งนี้ครับ หน้าแล้งก็ค่อยมาแก้เอา เห็นเขาว่างั้นแหละครับ หน้าแล้งค่อยมาทำครับ หรือเอา ก้อนปูนก้อนนั้นออกก็จบแล้วครับนี่ จะเอาออกได้ไหม ตรงนี้เรายืนแล้วดินมันแตกลงไปแล้วครับนี่นี่ตรงนี้สุดแล้วนี่ สุดแล้ว เดี๋ยวเอาก้อนปูนมาหนุน แท็กดูซิว่าจะ ยืนได้ไหมครับ เอาก้อนนี้แหละ ได้บอได้บอ ไม่ได้ ค่อยๆเขี่ยแล้วกันครับนี่ นี่ค่อยๆเขี่ยแล้วกัน นอ ไม่มาครับ อืม อืม ไม่มา อืม อืม มาไหมมาไหม เอามาแล้วครับมาแล้วครับนี่ จะอยู่กับเราหรือเอ๋คีโมอีก <laughs> งานยังไม่จบเลยคีโมได้ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดินคันคลองสไลด์อีกแล้วครับนี่ โอ้ดินคันคลองสไลด์อีกแล้ว ต้องขึ้นไปก่อนครับ ดินคันคลองสไลด์ โอ้ เจองาน เรียกไงเจองานหยาบแล้วนี่ นี่ดินคันคลองตรงนี้หักลงแล้วครับสไลด์ลง เจองานหยาบแล้วหัวหน้า เดี๋ยวต้องเอาหา ก้อนปูนมา หนุนแท็กหน่อยเนาะ ฝั่งข้างหลังนี่ก็เสียวโดนท่อเอ้ยเสียวโดน ท่อระบายน้ำเนาะ ไหนก้อนปูนตรงนี้อยู่ไหนเนาะ แล้วก้อนปูนตัวนี้ไปหนุนแท็กดูครับ จะยืนไหวไหมจะยืนได้ไหมครับ ดินจะสไลด์อีกไหม แค่เอาก้อนปูนตัวนั้นออกก็ จบภารกิจแล้วครับ แค่นี้เองแต่ <laughs> เอาขึ้นไม่ไหว ก้อนใหญ่จัด เอาเหยียบดูสิ เอาเสมอแล้ว ขึ้นไหม ทุบแตกทีละนิดทีละนิดก็ได้ เนาะ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ดินก็จะแตกลงครับนี่ เอา จะก็จะได้ประมาณนี้แหละ ดินแตกลงแล้วครับนี่ นี่เราก็จะเดินออกไปเลยแล้วเราก็จะหันมาดึงปูนอีกนิดหนึ่งเนาะ นี่ข้างหน้าตรงนี้ดินแตกแล้วครับนี่ข้างล่างเลย ยากแท้หัวหน้า <laughs> นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็จะดึงก้อนปูนก้อนนั้นออกนิดหน่อยก็เสร็จเป็นภารกิจนี้ครับนี่ ขึ้นมา ดินอย่าดินตรงนี้อย่าซุดเด้อ นี่ครับ แต่เรายังไม่ยอม เรายังไม่ยอมครับนี่ เอาให้มันชัวร์ๆไปเลยครับ เอา เอาดินตัวนี้ขึ้นหน่อย เรียบร้อยภารกิจเราวันนี้ นี่ครับนี่ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแถมให้ตรงนี้อีกบุ้งกีหนึ่ง แถมให้ตรงนี้หน่อย โอเค กลับได้ครับนี่ ไปเสร็จภารกิจ เรียบร้อยครับ นี่คลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่